รู้ว่าสบตาถูกใจก็ เมื่อว่าเจอเธอที่ไรก็ ฉันยิ่งมั่นใจว่าต้องเป็นเธอ ใช่หรือเปล่าที่ทำให้ เสียงในจิตใจมันบอกว่า ใกล้เธอเมื่อไรในตาก็ปิ๊งปิ๊ง ฉัน
Go I need go Wanna to get you for me singing Hey DK ปอปานิกีดูปอปานิกีดูใช่
โอ้ย
เฮ้ยมาวินหยุดเล่นทำไม กำลังมันเลยนะ
มันของแกคนเดียวดิไม่ว่าจะเพลงไหนเพลงไหนอะนะนายก็ร้องเต้นเกาหลีไปหมดเฮ้ยงี้จะให้เรามาเล่นกีตาร์ทำไมเนี่ยนายก็ร้องคนเดียวไปเถอะ
อยากจะบอกว่าถ้าเต้นและร้องคนเดียวอ่ะ เราก็บ้าสินาย นายอยากมีเพื่อนบ้าเหรอ ฮะ
มาแล้วครับ ข้าวไข่เจียวของคุณมาวินแล้วก็ข้าวผัดของคุณโทโมะครับ
ใครสั่งข้าวผัด เราไม่ได้สั่งข้าวผัด
คุณโทโมะสั่งข้าวผัดจริงๆนะครับ
โอ้โห นายหูฝาดนายหูฝาดนายหูฝาดแล้วนะ เราอะสั่งข้าวผัดกระเพรา นะจ๊ะ
อ๋อครับครับงั้นเดี๋ยวผมเอาไปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ้แหมอย่าไปเชื่อเขาดิโทโมเขาชอบแกล้งเล่นอย่างนี้แหละ
อ๋อครับ
แล้วจะกินข้าวเปล่าๆเหรอ ไม่มีน้ำเหรอ น้ำอ่ะ น้ำอ่ะ น้ำขาดน้ำเนี่ย เหมือนขาดใจ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้นะครับ
ดีมากดีมาก
ถือครับถือครับ
เอา
เฮ้ยโทโม ทำไมถึงชอบไปแกล้งไอ้นายกะเพราเขาเนี่ย
มาวิน นี่ใครแกล้งใครเนี่ยอยากจะบอกว่าไอ้นายกะเพราเนี่ย มันไม่ธรรมดานะเว้ย
ทำไมอ่ะ
พิเศษใส่ไข่เพิ่มลูกชิ้นด้วย Go ไอ้นี่ go ว่านาซุกิดู หอมจริงๆเลย
สวัสดีครับคุณตุมตามสวัสดีครับคุณไอกี้นี่กำลังจะจัดรายการอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ทำไมอ่ะ
คือผมขอนั่งดูได้ไหมครับผมอยากรู้ว่าจัดรายการวิทยุเป็นยังไงครับเผื่ออนาคตผมจะได้เป็นดีเจกับเขาบ้างนะครับ
ได้ดิ ไม่มีปัญหา
จริงเหรอครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แต่ว่านายเนี่ย ต้องตอบคำถามฉันให้ได้ก่อนนะเว้ย
อ๋อได้สิครับถามมาเลยครับ
9อะไรได้35
9 4 36 ลบ 1ได้35ครับ
ไม่ใช่
อ้าว แล้ว9อะไรครับ
ก็9ขึ้นแท็กซี่ไง ขึ้นปุ๊บ35ปั๊บ
เออแล้วรู้ป่ะ ว่าทำไมคนใกล้ตายถึงห้ามกินกาแฟ
ทำไมคนใกล้ตายถึงห้ามกินกาแฟ เพราะว่าจะทำให้อาการทรุดหนักลงหรือเปล่าครับ
เปล่าเพราะมันจะทำให้ตาค้าง เวลาตายจะนอนตายตาไม่หลับไง ในเมื่อนายอะตอบไม่ได้นะ ฉันก็เสียใจด้วยนะ นั่นน่ะประตู
เชิญ
แล้วรู้เปล่าครับทำไมตาถึงค้าง
โอ้ยคำถามเด็กๆก็เพราะยายไม่กลับบ้านไงตาเลยค้าง
ผิดครับ
เอ้าแล้วเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าตาโดนเตะเบ้าตาครับ
กะเพรา ฉันบอกแล้วไงอย่าไปเล่นกับมันไอ้นี่มันไม่ธรรมดาเว้ย
เสียเวลาจริง
ยั่วพูดอะไรยั่ว